ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสงบโซะเฮงนะครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชลบุรีและประธานองค์กรเครือข่ายวัฒนธรรมภาคชาวมุสลิมจังหวัดชลบุรีขึ้นกล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานขอเรียนเชิญครับ
So we would like to invite Mr. Sangop Soheng, President of the Chonburi Provincial Islamic Committee and President of the Chonburi Muslim Cultural Network Organization, to present the historical background and objectives of this event.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กระผมนายสงบโซเฮง ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมมุสลิมถิ่นตะวันออก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ขออนุญาตนะครับ เรียน นายชัยพรสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนา องค์ประธานพิธีในงานในครั้งนี้ การจัดงานมหกรรมถิ่นตะวันออกมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือ เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมายังเมืองพัทยา ได้เรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรม เรียนรู้วิถีชีวิต และอัตลักษณ์ของชาวมุสลิม ตลอดจนเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในสังคมพหุวัฒนธรรม และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ของท้องถิ่น ที่มีประชาชนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากในเมืองพัทยา และร่วมกันทำรงรักษาเอกลักษณ์ของมุสลิมไทย ควบคู่กันกลับไปกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขบนพื้นฐานของความปรองดอง อันจะนำไปสู่ความสงบสุขของประเทศชาติ ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมหลากหลายอาทิเช่น การอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน การสาธิตการบรรยาย 5 ศาสนา ในหัวข้อพหุวัฒนธรรม การเขียนลายคอดภาษาอาหรับ นิทรรศการของ 30 มัสยิดที่จดทะเบียนของจังหวัดชลบุรี บูธของวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี บูธของวัฒนธรรมเมืองพัทยา บูธจากสถาบันการศึกษาอาทิเช่น มหาวิทยาลัยนานาชาติเกริก และสถาบันอัลวาสตียะห์ ของสำนักจุฬาราชมนตรี ในงานนี้นะครับได้มีการออกบูธจำหน่ายอาหารมากกว่า 150 ร้านค้า การแสดงกิจกรรมของมุสลิมในเรื่องของการแต่งกาย การแสดงกอซิดอ เคาะกองซึ่งที่ไม่ผิดต่อบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม การแสดงว่าวยักษ์ และการสาธิตการทำอาหาร คือการหุงข้าวหมกและขนมหวานคือโรตีแฟนซี และกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ในการนี้คณะผู้จัดงานขอขอบคุณคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณเมืองพัทยา ขอขอบคุณเทศบาลเมืองหนองปือ ขอขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณท่องเที่ยวเมืองพัทยา ขอขอบคุณการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณองค์กรบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุน เพื่อให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ในโอกาสนี้ กระผมในนามประธานจัดงานวัฒนธรรม มุสลิมถิ่นตะวันออก ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานมหกรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกแอทพัทยาในลำดับต่อไป และหลังจากนั้นขอน้อมเรียนเชิญท่านประสิทธิ์มหมัดได้ทำการดุอาขอพรและกล่าวโอวาทให้กับพี่น้องประชาชนณบัดนี้ครับ